หลังจากที่ได้เรียนเกี่ยวกับตัวต้านทานไปแล้ว ทีนี้นักเรียนรู้จักไดโอดไหมคะ ไดโอดคืออะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน้าที่ของไดโอด ประเภทของไดโอด สัญลักษณ์ของไดโอด และตัวอย่างแผนภาพวงจรไฟฟ้ากันค่ะ ไดโอดเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีขั้ว ทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว กระแสไฟฟ้าจะผ่านได้เมื่อต่อขั้วบวกของไดโอดเข้ากับขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า และต่อขั้วลบของไดโอดเข้ากับขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้า โดยทิศทางของกระแสไฟฟ้าจะผ่านจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนั่นเองค่ะ ไดโอดแบ่งได้เป็น 2 ประเภท คือ ไดโอดทั่วไป และไดโอดเปล่งแสงค่ะ ไดโอดประเภทที่ 1 ไดโอดทั่วไป ทำหน้าที่ให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ทางเดียว ขั้วของไดโอดสามารถสังเกตได้จากแถบค่าสี โดยขั้วที่อยู่ด้านเดียวกับแถบค่าสี คือขั้วลบ ขาลบ หรือขาแคโทด ส่วนขั้วด้านตรงข้ามจะเป็นขั้วบวก ขาบวก หรือขาแอโนดค่ะ ไดโอดประเภทที่ 2 ไดโอดเปล่งแสง เป็นไดโอดที่สว่างเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ผ่าน ขั้วของไดโอดเปล่งแสงจะพิจารณาจากความยาวของขา โดยฝั่งที่มีรอยบากและขาที่สั้นจะเป็นขั้วลบหรือขาแคโทด ส่วนอีกฝั่งจะเป็นขั้วบวกหรือขาแอโนดค่ะ ไดโอดเปล่งแสงจะมีความต่างศักย์ไฟฟ้าที่แตกต่างกันไปในแต่ละสี โดยสีแดงจะมีค่า 1.7 โวลต์ สีส้ม 2 โวลต์ สีเหลือง 2.1 โวลต์ และสีเขียว 2.2 โวลต์ ไดโอดมีสัญลักษณ์ดังนี้ 1. ไดโอดทั่วไปจะมีสัญลักษณ์คือ 2. ไดโอดเปล่งแสงจะมีสัญลักษณ์คือ แผนภาพการต่อไดโอดและไดโอดเปล่งแสงในวงจรไฟฟ้า